สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอ่านไพ่ความรักของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคม เดือนกรกฎาคมนะคะ ความรักชาวพิจิกเป็นอย่างไรบ้างนะคะ การอ่านไพ่เป็นการอ่านทั่วไปเนาะ อย่างไรแล้วนะคะ ก็พิจารณาในการรับชมนะคะ ชุดแรกนะคะ ความรักชาวพิจิก ความรักชาวพิจิกนะคะ มีไพ่จัสติก มีไพ่สิบไม้เท้า มีไพ่สองดาบ มีไพ่สามไม้เท้านะคะ Justice Justice อ่า Empress Empress เข้ามา มีไพ่เก้าดาบ มีไพ่สามเหรียญค่ะ สามเหรียญ มีไพ่เจ็ด สี่เจ็ดนะคะ เจ็ดถ้วย สัมพันธ์ แล้วก็มีไพ่เก้าถ้วยด้วยนะคะ Tower เข้ามาด้วยนะคะ มี Tower ด้วยนะ <coughs> Justice Justice สามเหรียญ Empress ไพ่หกเหรียญ เออ ไพ่ห้าเหรียญ ขออภัยค่ะ ห้าเหรียญนะคะ ไพ่ห้าหกเจ็ด เจ็ดดาบ หกเหรียญ อ่า เอาละค่ะ เจ็ดเหรียญเนาะ มีเหรียญเข้ามาเกี่ยวข้องเรื่องของความรักชาวพิจิกนะคะ ไพ่เหรียญ อืม ตอนนี้นะคะ พลังงานเดือนกรกฎาคมมีแนวโน้มนะ ความรักความสัมพันธ์ในสถานะแค่คนคุย หรือกำลังคบกันอยู่นะคะ หรือโสดก็ได้เนาะ แต่ว่าแม่หมอก็จะอ่านตามหน้าไพ่นะคะ ที่ที่เห็นนะคะ Justice ตอนนี้ก็เรื่องของการไตร่ตรองพิจารณานะ ไพ่ Justice คือกำลังคิดทบทวนอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ จะเลิกรานะคะ ก็เลิกไม่ได้นะ ก็ยังมีความผูกพัน แต่ว่ามันมีไพ่สิบไม้เท้านะคะ คุณอยากจะไปต่อนะ คุณก็อยากจะรักษาความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ แต่ว่าไพ่มีสองดาบ มันก็หนักพอสมควรในความสัมพันธ์ครั้งนี้ สองดาบเนาะ สองดาบก็คือการสื่อสารหรือว่าการติดต่อนะคะ หรือว่าสถานะมันอยู่นิ่งๆอ่ะ สถานะยังไม่ชัดเจน สถานะนิ่งๆอ่ะ ไม่เคลื่อนย้าย ไม่ไปไหนเลยนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ ดังนั้นมันก็เหมือนกับทำอะไรไม่ได้ นะคะ ชาวพิจิกนะกำลังคบคุยอยู่ตอนนี้เนี่ยสถานะเหมือนมีอะไรบางอย่างมาทำให้คุณหนักอกหนักใจอึ้งอยู่พอสมควรนะ จะไปต่อก็ไปได้ยากนะคะ แต่ในใจนั้นยังมีความหวัง ยังมีความรักที่ดีนะ ให้กับเขาคนนั้นนะ สถานะแค่คนคุยกำลังคบกันที่กำลังมีปัญหานะคะ คุณยังรักคุณยังห่วงกันอยู่บางท่านอาจโดนบล็อกไปแล้วนะคะ เพราะมีสองดาบเนาะนะสถานะนิ่งๆตอนนี้ทำอะไรไม่ได้เลยนะคะ แต่ก็ยังคิดถึงกันและกันอยู่นะ ก็ยังก็ยังเหมือนกับว่าเออจะจบก็จบไม่ได้อะไรอย่างนี้เนาะนะคะ กลางค่ำกลางคืนก็ยังไม่หลับไม่นอนคิดถึงเขาอยู่นั่นแหละนะ ชาวพิจิกนะคะ ยังคิดถึงเรื่องราวเก่าๆอะไรเก่าๆมากมาย แต่จะให้ต่อก็ยากเหมือนกัน จะไปต่อก็ไม่อยากจะไปเหมือนกันนะ ก็หนักมาพอสมควรแล้วการคบหาคุยกันเนี่ยนะคะ แต่มันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นเลย มันไม่พัฒนาเลยอะไรอย่างนี้ หรือว่ายังอยู่ที่เดิมนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สถานะแต่ก็ยังคิดถึงกันและกันอยู่อันนี้ชาวพิจิก นะยังคุ้นคิดถึงเขาอยู่ สามเหรียญการเจรจาคุยกันก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องเท่าไหร่นะคะ บางท่านอาจห่างกันไปนานทีมาเจอกันอีกทีนะคะ เจอกันทีไรก็เปี้ยงลง The Tower นะคะ คุยไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ นะสามเหรียญคุยเจรจาการกู้ยืมเงินการยืมเงินก็มีมีบ้างนะคะ ชาวพิจิกนะอาจจะโดนมีนะเรื่องเงินเรื่องทองเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือการเจรจาคุยกันไม่ค่อยเข้าหูเท่าไหร่ นะคะ อันนี้ความรู้สึกของพิจิกนะก็มีบ้างที่กำลังหนักอกหนักใจ แต่ก็ยังคิดถึงเขาอยู่นะนะคะ แล้วก็มีเสน่ห์ด้วยนะในบางท่านค่ะ พิจิกบางท่านอาจมีคนเข้ามาให้เราเลือก เสน่ห์นะคะ มีเสน่ห์นะชาวพิจิกนะคะ แต่คุณยังไม่สามารถที่จะเลือกใครได้ อาจจะเป็นไปได้ว่าชาวพิจิกอาจจะเคยมีความรักครั้งเก่าอยู่แล้ว หรือเลิกรากันไปก็ยังคิดถึงคนเก่าก็มีบ้าง น่าจะสานต่อก็ไปได้ยากเหมือนกันสามเหรียญ Tower เจรจาพูดคุยก็คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องกับอดีตที่ผ่านมา จะมีคนใหม่เข้ามาก็ยังไม่เลือกก็ได้นะคะไพ่ Empress ค่ะ แล้วก็ไพ่สามไม้เท้านะ ตอนนี้ก็ยังหาคำตอบให้ตัวเองอยู่ ใจนึงนะก็ยังห่วงใย เออ ยัง ยังห่วงใยคนเก่า นะคะ เนี่ยสามไม้เท้านะคะกำลังคิดทบทวนอยู่นะ ใจนึงก็ยังลังเลอยู่ในความสัมพันธ์นี้ นะคะ แต่ว่านะจะเดินต่อไปดีไหมนะ หรือจะหยุดเพียงแค่นี้นะคะ ในความสัมพันธ์ที่กำลังมีปัญหาก็นะ ก็ยังคิดถึงเขาอยู่นะคะ มันยังไม่ ไม่ไปไหน ยังห่วงใยเขาอยู่ ยังแอบดูแอบส่องเฟซเขาอยู่ หรือว่า อ่า โซโซโซเชียล โซเชียลวะ สุ อ่า ทางออนไลน์นะคะ แม่หมอพูดไม่ค่อยชัดนะ เดี๋ยวมันจะเปิ่นไปใหญ่นะคะ ทางออนไลน์นะคะ บางทีบางท่านอาจจะแอบส่องแอบดูกันอยู่เลยนะ แต่ก็ยังไม่กล้านะคะ ที่จะ อ่า มาคุยหรือว่ามาตกลงนะคะ หมายถึงความรักที่กำลังคบคุยอยู่ที่มีปัญหานะคะ เจรจาคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนี่นะคะ แต่มีคนเข้ามาเยอะอยู่นะ พี่จริงมีคนเข้ามาให้ อ่า มาเลือก <coughs> เราเลือกเขานะคะ มีมาเยอะอยู่ นะ แต่ก็ยังไม่กล้าตัดสินใจ นะคะ เรื่องความรักเก่าๆก็ยังคิดถึงอยู่นะ บางทีก็ยังลังเล ห้าเหรียญค่ะ ห้าเหรียญ แล้วก็ไพ่เจ็ดดาบ แล้วก็หกดาบ <coughs> หกดาบ อืม อาจจะเป็นความรู้สึกความผูกพันกับความรักครั้งเก่า นะคะ ความรักครั้งเก่าคอยช่วยเหลือกัน หรือว่าเขาทำให้คุณเสียใจ นี่คือไพ่สรุปนะ แต่ใจคุณก็ยังห่วงใยเขาอยู่ถึงเขาจะหายไปแล้วจากไปแล้ว นะคะ ช่วงนี้ก็ยังวนเวียนนะ บางทีเขาอาจจะเงียบหายไป หรืออาจจะบล็อกเขาไปแล้วก็ได้นะคะ แล้วความรู้สึกของเขาเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูชุดที่สองค่ะ เราไปดูชุดที่สองกันต่อนะคะ ชุดที่สอง ชุดที่สอง <coughs> เรามาดูคนที่ชาวพิจิกกำลังคบคุยอยู่ตอนนี้ หรือกำลังคิดถึงนะคะ หรือกำลังคิดถึงเขาเป็นอย่างไรบ้าง ความรู้สึกเขาเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้นะ <coughs> การอ่านไพ่ยังอ่านเดิมๆอยู่นะคะ เพราะว่าไม่ได้ปรับเปลี่ยนเท่าไหร่ <coughs> ตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรกับเรา คนที่ชาวพิจิกกำลังคิดถึงหานะคะ เขารู้สึกอย่างไรกับเรา เขายังมีความรู้สึกยังห่วงใยยังอย่างไรเรามาดูหน้าไพ่ <coughs> ชุดที่สอง <coughs> ชุดที่สองเราแบ่งนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ด้านบนเป็นเขาคนนั้น ด้านล่างเป็นเราชาวพิจิก <coughs> เรื่องราวอาจจะสลับกันก็ได้นะคะ สถานะตอนนี้นะ ต่างคนต่างเงียบหายกันไป หรือสถานะที่ว่ากำลังก็คิดถึงกันอยู่อย่างเงี้ย นะคะ หรือว่ากำลังคบคุยอยู่แล้วมีปัญหาก็แล้วแต่เนาะ เรามาอ่านหน้าไพ่กันดูค่ะ ด้านล่างเป็นชาวพิจิก ชาวพิจิกมีไพ่สี่ดาบ มีไพ่ <coughs> มีไพ่สี่ดาบ มีไพ่แปดไม้เท้า ใจคุณเก็บความรู้สึกได้ดีนะ นะคะ แต่ก็มีเรื่องราวมากมาย สามไม้เท้าจัสติก คุณกำลังอยู่ในที่ที่ของคุณ แต่ว่าคุณก็คิดเยอะเหมือนกัน คุณกำลังหาคำตอบให้ตัวเองหลายเรื่องนะคะ ให้คำตอบตัวเอง ถามตัวเอง ให้คำตอบตัวเอง ว่ามันจะเป็นอย่างไร เหมือนพยายามที่จะหาถามตัวเองอยู่ตลอดเวลา หรือว่า จริงๆแล้วเนี่ย สี่ สี่ไม้เท้า อ่า สี่ดาบเนี่ย แปดไม้เท้าเนี่ย คุณยังมีความรู้สึกผูกพันกับเขาอยู่ ที่ผ่านมาหกถ้วยความรัก อยากให้เขากลับมาอยู่เหมือนกัน เจ็ดไม้ เอ่อ เจ็ดถ้วยนะคะ หกถ้วย หนึ่งถ้วย <coughs> เจ็ดลบหก เป็นหนึ่งถ้วย หนึ่งถ้วยคุณยังมีความรู้สึกว่าเขาคือคนที่อยู่ในใจของคุณ เขายังคือคนที่ใช่นะคะ ที่วันเวลาผ่านไปคุณอาจจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ทำให้คุณความสัมพันธ์ของคุณตอนนี้ ต่างคนต่างจะบล็อกกันไป หรือต่างคนอาจเงียบหายกันไป อยู่คนละที่ไม่ได้ติดต่อก็ได้นะคะ คุณอยากให้เขากลับมานะ อยากหวนคืนกลับมา แต่ก็ยังกลัวกลัวกล้ากล้ากลัวว่าเขาจะเหมือนเดิม กลัวว่าเขาจะทำให้คุณผิดหวังอีกนะ นี่คือไพ่ของชาวพิจิก คุณยังรออยู่ รอเวลานะคะ คุณยังรอเวลา อัศวินเหรียญ คุณก็รอเวลา รอวันเวลาว่า เอ๊ะ จะเอาอย่างไรดี แต่ก็ยังตายังจดใจจ่อ ยังคิดถึงเขา ยังได้ข่าวเขา แต่คุณทำอะไรไม่ได้ คุณก็อยู่ในที่ที่ของคุณ อยู่นิ่งๆนะในความสัมพันธ์นี้ อันนี้คือตัวเรา เรายังเก็บความรู้สึกมากมาย เรื่องราวมากมาย สตอรี่อะไรหลากหลายยังอยู่ในความรู้สึกของเรา ไม่มีวันจางหายไปเลย แต่เขานั้นนะคะ เขามีไพ่หนึ่งถ้วย มีไพ่เก้าถ้วย เขาค่อนข้างมีเสน่ห์นะคะ คนที่ชาวพิจิกคบคุยอยู่เนี่ย เก้าถ้วย หนึ่งถ้วย เขามีเสน่ห์นะ และเป็นคนที่เหมือนกับ อืม ได้รับโอกาส <coughs> สองดาบ Tower นะคะ ก่อนหน้านี้แน่นอน อาจจะมีปัญหาการเจรจา การพูดคุยที่ไม่ตกลงกันไม่ได้นะคะ The Tower สองดาบ <coughs> หรือเกิดการหยุดพักกันไป ในความรู้สึกของเขาเขายังรักเราอยู่ ไพ่เก้าถ้วยและไพ่หนึ่งถ้วยคือความรู้สึกดีๆ ที่เขามีให้กับเรา เขาก็ยังมีให้เราอยู่ ห้าเหรียญนะคะ ห้าเหรียญเนี่ย เขายังพยายามตามคุณด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็เป็นไพ่เก้าดาบ คุณ เขาอาจจะโดนบล็อกไปแล้ว เราอาจจะเป็นฝ่ายบล็อกเขาไปแล้วก็ได้นะคะ หรือพยายามส่งข่าวมาหาตลอด เนี่ย เขายังคิดถึงเราอยู่นะ <coughs> ชาวพิจิกในบางท่านอยากถามว่าคนที่กำลังคิดถึงอยู่หรือว่ามีเรื่องราวกรณีต่อกันเนี่ยนะคะ เขาเป็นอย่างไรแน่นอนเขายังคิดถึงคุณอยู่นะคะ สถานะแค่คุณคุยคนคบกันมานานก็แล้วแต่เกิดความข้อผิดพลาดหรือว่ามีปัญหาอุปสรรคเข้ามาทำให้คุณสองคนนะคะ ตอนนี้มีปัญหาเกิดขึ้น <coughs> แต่ใจคุณน่ะจะก็ยังคิดถึงเขาเช่นเดียวกัน แต่คุณก็นิ่งๆนะคะ แต่ใจหนึ่งก็อยากให้เขากลับมาเหมือนกัน แต่ใจหนึ่งก็ยังมีความกลัวๆกล้าๆ กลัวว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเคยทำมาจะทำซ้ำรอยนะคะ นี่คือความรู้สึกของชาวพิจิกและก็เขาคนนั้น เขาพยายามติดต่อสื่อสารคุณอยู่นะ เขาพยายามที่อยากจะคุยกับคุณอยู่นะคะ ตอนนี้นะพิจิก ขอไพ่แนะนำค่ะ ความสัมพันธ์นี้จะไปต่อได้หรือไม่นะคะ <coughs> จะมีทิศทางพลังงานที่จะหวนกลับมาหรือปรับความเข้าใจกันได้หรือไม่นะคะ ไพ่เป็นไพ่สิบไม้เท้าค่ะ ใจหนึ่งนะก็ยังแบกรับนะคะ ยังวางไม่ลงนะ ยังพยายามที่ยังเก็บความรู้สึกเนี่ย อัศวินถ้วยค่ะ ค่อยเป็นค่อยไป The Lover ค่ะ ยังมีความรักความห่วงใยให้กันและกันอยู่นะคะ <coughs> ไพ่เจ็ดเหรียญนะคะ แต่ก็ต้องรอเวลา ตอนนี้ยังไม่เหมาะนะคะ สามดาบเนี่ย เกิดอะไรบางอย่างที่อาจจะเกิดความเข้าใจผิดคำพูดคำจา หรือการทะเลาะเบาะแว้ง หรืออะไรที่ทำให้คนสองคนเนี่ยเกิดความ อืม ปวดใจนะคะ ที่ทำให้เกิดความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น <coughs> อัศวินดาบเนี่ย บาง บาง บางท่านอาจจะ หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะใช้อารมณ์ในตอนนั้นนะคะ ราชินีดาบเข้ามา เนี่ย ความเด็ดขาดนะคะ Judgment The Moon ขออีกหนึ่งใบค่ะ <coughs> อัศวินเหรียญนะคะ ดังนั้นเนี่ย ตอนนี้รอเวลา อัศวินเหรียญรอการเวลายังทำอะไรไม่ได้ในความสัมพันธ์ แต่ใจฝ่ายน่าจะไป น่าจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ ที่ใช้อารมณ์ หรือมีปัญหากัน หรือตัดสินใจตัดความสัมพันธ์ <coughs> ที่เด็ดขาด นะคะ รอเวลา ขอไพ่หนึ่งใบค่ะ หนึ่งดาบ ไพ่หนึ่งดาบนะคะ คือการตัดสินใจ การตัดสินใจ มันเหมือนคาราคาซังอยู่นะ ความสัมพันธ์ แต่มันเหมือนกับต้องตัดเด็ดขาดว่าจะเอาอย่างไรในความสัมพันธ์นี้สำหรับพิจิกนะคะ ใจหนึ่งก็ยังอยากกลับไปหาเขา แต่ใจหนึ่งก็ยังแบบว่ากลัวๆกล้าๆ กลัวจะประวัติซ้ำเดิม หรือทำตัวเหมือนเดิม หรือเกิดทะเลาะกันอีกมีปัญหายังมีความหวั่นกลัวอยู่ตอนนี้นะคะ ดังนั้นเนาะ <coughs> ทุกสิ่งทุกอย่างในความสัมพันธ์ของพิจิก ตอนนี้นะคะ อยู่ที่การตัดสินใจของพิจิกเอง อยู่ที่การตัดสินใจของพิจิกเองนะคะ เขาอาจจะมีความห่วงใยคุณอยู่ หรือมีปัญหาก่อนหน้านี้คุณสามารถเคลียร์ปัญหาได้อะไรได้ ก็น่าที่จะต้องใช้เวลาแล้วก็สามารถประสานความสัมพันธ์ที่กลับมาได้เหมือนเดิม แต่เหมือนกับว่าอยู่ที่ตัวของชาวชาวพิจิกเองเหมือนกัน ว่าคุณสามารถที่จะจัดการนะคะ ความสัมพันธ์นี้ได้หรือไม่นะ ว่าคุณจะเอาอย่างไร คุณจะหยุดเพียงแค่นี้ หรือว่าคุณจะสานต่อ นะมันอยู่ที่ว่าชาวพิจิกนั่นเองนะคะเขายังมีความห่วงใยความรักความกับเราอยู่นะแต่ว่าเราเนี่ยก็เหมือนกับเก็บความรู้สึกไว้หลายๆอย่าง ใจหนึ่งก็ยังอยากให้เขากลับมาแต่ใจหนึ่งก็ยังไม่กล้านะคะซึ่งเขาบางทีเขาอาจจะติดต่อกลับมาง้อแล้วก็ได้แต่เราอาจจะไม่เปิดใจให้เขาคุณยังมีความกลัวความหวั่นอยู่ตรงนี้นี่แหละค่ะความสัมพันธ์ของชาวพิจิกที่กำลังมีปัญหาจะไปต่อหรือหยุดเพียงแค่นี้นะคะนั่นอยู่ที่การตัดสินใจหรือรอเวลาอีกสักหน่อยจะดีนะคะรอเวลาให้ทุกอย่างมันคลี่คลายหรือว่า ต่างคนต่างเบาลงเบาใจลงนะคะก็มีเกณฑ์ว่าสองคนเออน่าจะหันมา เข้าใจกันมากขึ้น เอาต่อไปค่ะสำหรับ สำหรับคนโสดเรามาดูหน้าไพ่ของคนโสดบ้างนี่แม่หมอจะใช้ไพ่ เจ็ดสิบแปดใบ คนโสดช่วงนี้งานเงินเป็นอย่างไรบ้าง <coughs> คนโสดช่วงนี้นะคะงานเงินเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องของอ่าคนโสดช่วงนี้นะคะมีไพ่ Empress อยู่ไพ่กลางไพ่หลัก นะคะความสำเร็จหน้าที่การงานนะคะชาว พิจิกคนโสดนะคะเรื่องความสำเร็จหน้าที่การงานคุณมีเกณฑ์นะคะ ที่จะประสบความสำเร็จเพราะไพ่ Empress คือความแข็งแกร่ง แล้วก็หน้าที่การงานหรือความตั้งใจนะคะความตั้งใจในสิ่งที่คุณทำจะประสบความสำเร็จแต่ก็ต้องรอเวลาและโอกาสด้วย มี Knight of Pentacles เหรียญเด็กถือเหรียญ <coughs> นะคะ เรื่องงานเรื่องเงินนะคะงานหรือจังหวะเวลาตอนนี้เนาะจังหวะเวลาเป็นสิ่งสำคัญไพ่ขึ้นมาประตูมันเหมือนกับอึมครึมอยู่พอสมควรแต่คุณมีแรงบันดาลใจนะคะเกี่ยวกับหน้าที่การงานนะแล้วก็คุณต้องมุ่งมั่นด้วยมี Empress เข้ามา คุณมีงานหรือโอกาสนะคะที่จะได้เปิดประตูหลายด้านนะเข้ามาแต่คุณก็มีความกลัวอยู่บ้างในเรื่องของงานในเรื่องของสิ่งที่คุณทำนะคะมีความ เหมือนยกหินขึ้นอะนะคะ คุณก็รู้สึกกับหวั่นๆอยู่พอสมควร แต่คุณมีแรงบันดาลใจ Empress คือเปิดทางเปิดโอกาสให้กับผู้คนนะคะ ดังนั้นหรือว่าเปิดโอกาสเปิดทางหรือความสำเร็จ เออ เปิดใจรับฟังนะ เป็นสิ่งสำคัญนะคะ ดังนั้นถึงแม้ว่า เออ คุณก็ยังมีความกลัวกล้าอยู่ในหน้าที่การงาน หรือบางท่านอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะคะ แต่เรื่องของความรักนั้นนะ เรื่องของความรักมีคนเข้ามาคุยอยู่นะคะ แต่สามดาบแล้วก็ควีนเหมือนกับว่าคุณเคยอาจจะเคยผ่านความเสียใจมาแล้วก็ได้ ทำให้เราไม่กลัวๆกล้าๆในความสัมพันธ์ ชาวพิจิกในบางท่านยังไม่กล้าที่จะเปิดใจกับคนใหม่นะคะ หรือว่าเจอคนที่ใช่น่ะนะคะ มันทำให้เรารู้สึกเออยังกลัวๆกล้าๆแต่ใจนึงอ่ะบางทีก็เอออยากจะมีคนคุยบ้างนะคะ เหมือนกับเปิดโอกาสให้คนอื่นบ้าง แต่พอเข้ามาแล้วก็ยังมีความกลัวอยู่ดี นั่นเองนะคะสำหรับชาวพิจิก ในช่วงนี้อาจจะมีคนมาชอบมาหลงไหลอยู่นะนะคะ มีไพ่อ่า King of Pentacles ราชาเหรียญนะคะ แล้วก็หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งถ้วยอ่ามีเกณฑ์นะคะจะติดเข้ามาอ่าช่วงนี้อาจจะมีคนมาแอบดูแอบดูแอบส่องชาวพิจิกอยู่เหมือนกัน แต่พิจิกอาจจะมุ่งมั่นเรื่องของการงานการเงินนะคะ หรือว่าเรื่องของความรักเนี่ยคุณยังไม่เปิดใจเท่าไหร่นั่นเองนะคะ แต่คุณจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะ มีไพ่เจ็ดไม้เท้า มีไพ่อ่าอัศวินถ้วยนะค่อยเป็นค่อยไปในความในหน้าที่การงานหรือสิ่งที่คุณทำลงลงมือทำอยู่นะตอนนี้อาจจะเป็นธุรกิจการค้าก็แล้วแต่ค่อยเป็นค่อยไปการเงินกำลังจะเข้ามาเรื่อยๆนะคะ การเงินกำลังจะเข้ามาเรื่อยๆอ่ามาสัตมาเรื่อยๆแน่นอนประตูนะคะ ลูกค้าเปิดประตูให้อยู่ตลอดเลย หรือโอกาสดีๆกำลังจะเข้ามาหาเรา แต่บางทีอาจจะได้ได้ไปถึงเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนาะเพราะว่าคุณมีแรงบันดาลใจนะคะ คุณมีแรงบันดาลใจ คุณพยายามที่จะทำสิ่งที่คุณทำอ่ะให้ดีที่สุดและเข้าใจผู้อื่น ตอนนี้เรื่องการ take care ดูแลเอาใจใส่ของคุณนั้นนะคะ ค่อนข้างที่จะดีนะกับหน้าที่การงานหรือเงินนะคะ แต่หรือว่างานบริการก็ได้ แต่เรื่องความรักเนี่ยมีเข้ามาแอบดูแอบส่องนะคะ แต่เรายังไม่กล้าเปิดใจเท่าไหร่เท่านั้นเองนะคะ มีนะมีคนเข้ามานะคะ อาจจะเป็นคนอายุมากกว่าหรือเท่ากันก็ได้อะไรประมาณนี้เนาะนะคะ มีโอกาสเข้ามานะ เจอเนื้อคู่มีคนแอบดูแอบส่องเราอยู่นะ แต่อาจจะไม่รู้ตัวก็ได้สำหรับชาวพิจิกนะคะ ก็โอเคค่ะ ประมาณนี้เนาะสำหรับความรักพิจิกกรกฎานะคะ เอาไว้เป็นแนวทางสำหรับท่านที่มีปัญหานะคะ ก็ไว้เป็นแนวทางอันไหนที่ใช่นะก็เออไว้เป็นเป็นเป็นแนวทาง แต่ว่าถ้าไม่ใช่ก็วางเนาะวางไว้กับแม่หมอนะ คิดว่าอ่าเป็นนิยายเรื่องนึงนะคะ เป็นเพื่อนแม่หมอมาถึงขนาดนี้แล้วต้องขอขอบคุณจริงๆนะคะ เดี๋ยวโอกาสหน้านะ อาจจะได้มาพบกันอีกนะคะ แล้วก็บางทีแม่หมออาจจะมีของขวัญเป็นพระพิฆเนศบ้าง มีอ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เริ่มเข้ามาให้ถวาย เออไม่มาให้มาให้ฟรีนะคะ <laughs> มาแจกมาให้บูชาฟรีนะ เออเหมือนกับว่าอาจจะตอบคำถามหรือคอมเมนต์ด้านล่างเนี้ยค่ะ แต่ก็คิดวางไว้นะคะ ก็เพราะว่าเป็นกำลังใจให้กับท่านที่มานั่งมารับฟังคลิปแม่หมอเนาะเออพูดจาอะไรหรือว่าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยอาจจะพูดชัดบ้างไม่ชัดบ้างต้องขออภัยด้วยนะคะ วันนี้แม่หมอก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ โอกาสหน้าเราพบกันใหม่สวัสดีค่ะ